สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อๆกับข้อยแล้วเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กับช่องสาวสาละวัน บ่ได้พ้อกันหลายวัน <laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยว่างเนาะ แบบเฮ็ดหยังก็เมื่อยแรงแบบมีแต่ไปข้างนอกแบบ ไปซื้อเครื่องมาแล้วก็เก็บเสื้อผงเสื้อผ้าฝากเมือบ้านแหน่ แล้วก็สิทำการย้ายโรงงานเนาะ มันก็เลยแบบยุ่งยุ่งแหน่ มื้อนี้ก็เว้าหลายอย่างเนาะ เก็บผักหอม หอมก็บ่ค่อยงามช่วงนี้เพราะว่าบ่ได้ดูแล <laughs> บ่ได้ดูแลแล้วก็มันแดดแหน่ ก็เลยแบบปล่อยตามมีตามเกิด มันเลยแบบบ่ค่อยงามปานใด เก็บไปใส่แกงกะ แกงหมูเนาะ แกงหมูใส่ไข่ไก่ เหลือจากเฮ็ดขนม เฮ็ดขนมก็ว่าถ่ายคลิปก็เมื่อยแรง ก็เลยแบบบ่ได้ถ่าย อย่างหนึ่งก็เฮ็ดดึกแหน่เนาะ บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเลย ช่วงนี้งานยุ่งแรง เมื่อยเฮ็ดงานยังบ่พออีก เฮ็ดโออีก ในเย็นนี้จะทำโอ ก็เลยไม่มี ไม่มีเวลา <laughs> เดี๋ยวมาเก็บผักกะใส่แกง เก็บผักหอมแล้ว เก็บผักอีตู่พร้อม เลาะเอาแต่ใบลุ่มนี่แหละ ให้มันแตกใหม่ ผักก็บ่ค่อยงามนะทุกคน เพราะมันแดดแรงแรง แดดแบบโคตรจัด นี่ ส่วนนี้ก็เป็นผักอีตู่เนาะ เด็ดไปหลายรอบแล้ว แต่บ่ได้ถ่ายดอก ก็เลยแบบบ่งามปานใดเด้อ เด็ดไปใส่แกงไก่ แกงปลา แกงหยังก็แซ่บหอม หอมหอมผักอีตู่นะ เพราะว่าเก็บไว้ตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวบ่มีเวลา เพราะเลิกสี่ทุ่ม บ่มีเวลาเก็บ ก็เลยเก็บไว้แต่โดน แต่ แต่วัน มื้ออื่นเช้าก็สิได้ใส่แกงแบบแซ่บแซ่บ ใส่ผักหลายหลายเนาะ แกงก็สิได้หอมหอม นี่ หอมขนาด ต้นบักหุ่งก็ใหญ่แล้ว เพราะว่ามาไว้อยู่ลุ่มนั้นใหญ่ไว ตอนเอาไว้อยู่เทิงมันถูกแดดหลาย มันเลยแบบบ่ใหญ่ ผักก็มีแค่นี้แหละ เพราะว่ารื้อเบิดแล้ว เดี๋ยวก็แล้วไปแกงไก่แล้วมื้ออื่นพู้นเนาะ พ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อ